สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนซาร่า คาซิงกินีพาลูกสาวน้องเอมิลี่เข้าสวน เป็นคุณแม่ลูกสองสุด strong ที่ผ่านเรื่องราวดราม่าต่างๆ มามากมายสำหรับซาร่า คาซิงกินี ที่ตั้งแต่สาวซาร่าหันมาโฟกัสกับการเลี้ยงลูกๆ เธอก็มักออกมาเผยภาพความน่ารักของน้องแม็กซ์เวลและสาวน้อยเอมิลี่ให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เสมอล่าสุดสาวซาร่าก็ได้ออกมาเผยภาพพาน้องเอมิลี่เข้าสวนเก็บตะไคร้มาทำแจ่วบองขาย โดยเจ้าตัวยังได้ลงแคปชั่นว่าวันนี้พาลูกสาวมาเก็บตะไคร้ไปทำแจ่วบองกันค่ะ หนูช่วยมามีได้หลายอย่างเลยค่ะ ช่วยรื้อช่วยขนปลูกไว้สวนหน้าบ้านเล่นๆ จะถอนทิ้งทำใหม่ให้หมดทำสวนใหม่กัน ปลูกอะไรบ้างดีนะ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะคนดี สูตรต้นตำรับรุ่นสู่รุ่น โตมาขยายกิจการปลาร้าแม่ต่อนะ รอบวันพุธยังสั่งได้นะคะ ลูกค้าฝากอุดหนุนสนับสนุนกันด้วยนะคะ อร่อยแซ่บสมคำร่ำลือแจ่วบองแม่ซาร่า ต้องบอกเลยว่าสาวน้อยเอมิลี่นั้นขยันช่วยคุณแม่จริง ๆ ครับ ทั้งคอยหยิบตะไคร้ใส่ตะกร้า แถมยังส่งยิ้มหวานคอยเป็นกำลังใจให้กับแม่ซาร่าอีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมน้องเอมิลี่กันอย่างมากมาย เจอความน่ารักของน้องเอมิลี่เข้าไปก็ทำเอาแฟนๆต่างพากันหลงรักหนูน้อยคนนี้ไปตามๆกันเลยล่ะครับ แถมฝีมือการทำแจ่วบองขายของสาวซาร่ายังไม่ธรรมดาอีกด้วย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ